เอาสวัสดีครับ
น่าสนใจมาก
สวัสดีครับก่อน
อายุของเขาเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุหนึ่งปีสองเดือนครับผม
หนึ่งปีสองเดือน
ครับผมสูงแปดสิบห้าเซนติเมตร
ถ้าสมสมบูรณ์สูงสุดเขาจะอยู่ประมาณนี้ไหม
อยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับผมเต็มที่
สวัสดีครับที่นี่มอบนนะครับพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในงานเกษตรอีสานใต้นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้าแลนด์มาร์คของการจัดงานด้านหน้าของกังหันลมนั่นเองนะครับมี ควายหลากหลายพันธุ์นะครับมาโชว์ที่นี่แล้วก็มีผู้สนใจเยอะเลยตอนนี้กำลังถ่ายภาพอยู่นะครับโอ้น่าน่ารักมากนะครับควายตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของนางแบบนะครับร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่า ควาย ขนาดนี้นะครับ มีแล้วก็ น่าสนใจมากเดี๋ยวจะลองไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์ม นะครับใช่ใช่เจ้าของฟาร์มไหมครับสวัสดีจ้า เอาคนไหนเจ้าของฟาร์มขอหน่อยครับขอหน่อย
ครับผม
โอ้ อ๋อเราเราสนใจมาถ่ายภาพด้วยใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอเคขออนุญาตพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มโอ้โห
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
เอาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวที่นี่มอบนนะขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือโอ้สวัสดีบอกได้ด้วยเฮ้ย
สวัสดีครับครับผม สวัสดีครับ
โอ้โห นี่คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
ควายแคะครับผม
ควายแคะ
ครับผม
เดี๋ยวนะก่อนจะไปพูดคุยของเราก็คือคุณอะไรครับชื่ออะไร
ครับผม คันชิต คันชิตรัตนวงศ์ชื่อเฟส ชื่อเล่นชื่อเปาครับผม
คุณเปาคุณเปาเจ้าของฟาร์มอะไรครับ
ครับผม โชคธนวัฒน์ฟาร์มครับ
โอ้เดี๋ยววันนี้นะขออนุญาตนะวันนี้พาน้องมีชื่อไหม
น้องศุภโชคครับผม
น้องศุภโชคพามางานเกษตรอีสานไอ้ครั้งแรกเลยไหมที่มา
ครับผมครั้งแรกครับผม
เออแล้วก็ครั้งแรกด้วยที่ผมเห็นแบบนี้
ครับผม
เรียกได้นะควายแคะ
ครับผมครับผม
คือยังไงเขาเป็นพันธุ์ของเขาเหรอครับหรือยังไงครับ
เป็นพันแคะครับผม
เออ
เป็นลูกชายพ่อข้าวเหนียว
อ๋อมีพ่อพันธุ์ด้วย
พ่อพันธุ์เผือกแคะที่อยู่
อืม ครับ
เอสเคฟาร์มสารคามครับ
แล้วแล้วทำไมเห็น เรามีการประกวดควายแคะแบบนี้ไหม
มีครับแต่น้อยครับส่วนน้อยครับผม
แล้วน้องเคยประกวดไหมครับ
เคยประกวดครับได้รางวัลมาแล้วครับสองรางวัลครับ
รางวัลอะไร
รางวัลที่สามกับที่ห้าครับผม
โอ้โห
ครับผม
เขาดูจากอะไรครับ
ความสมบูรณ์แบบครับผม
อ๋อไม่ได้ดูเรื่องของความแคะอะไรใช่ไหม
ควายแคะจะมีสอง ไม่ใช่ครับควายแคะจะมีสองประเภทครับ
ครับ
แคะแบบพิการแล้วก็แคะแบบที่สมบูรณ์แบบครับ
อันนี้คือแพะแคะแบบไหน
แบบสมบูรณ์แบบครับผมที่
สมบูรณ์ยังไงครับ
สมบูรณ์คือฟันไม่เหยินขาไม่โขงครับ
อ๋อ
ขาไม่โกงไม่โขงครับ
เออเมื่อกี้เห็นเราบอกให้เขานั่งเขาก็นั่งด้วย
ครับผมฝึก
แสดงว่าต้องมีการฝึกสอนอย่างดี
ฝึกครับผมผมฝึกฝึกเองกับมือเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่บอกให้เขา
ฝึก
ยืนอะไรต่างๆได้ไหม
ได้ครับผม ได้ครับผม
เฮ้ย
เอายืน
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เอาไหมลูกเอาสวัสดีครับ
น่าสนใจมาก
สวัสดีครับก่อน
อายุของเขาเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุหนึ่งปีสองเดือนครับผม
หนึ่งปีสองเดือน
ครับผมสูงแปดสิบห้าเซนติเมตร
ถ้าสมสมบูรณ์สูงสุดเขาจะอยู่ประมาณนี้ไหม
อยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับผมเต็มที่
โอ้โห
ครับผม
เฮ้ย แล้วเขาเขาอยู่ง่ายไหมทานกินหญ้าเลย
อยู่ง่ายกินง่ายครับผมเฉลี่ยค่าอาหารวันละยี่สิบบาทครับ
ฮะ
วันละยี่สิบบาท
คือค่าอะไรครับ
ค่าหัวอาหารค่าหญ้าค่าอะไรต่างๆนะครับผม
โอ้โห
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เขาชอบไหมดูเขาชอบแทะหญ้า
ชอบเล็มหญ้าครับ
ฮะ
เล็มหญ้าครับแดดอ่อนๆเนี่ยเล็มหญ้าครับผม
เออ แบบนี้เขาชอบเนาะ
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แล้วแล้วแบบนี้เวลาน้องมาขอถ่ายภาพอะไรต่างๆเขาไม่ตกใจไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ตกใจครับเพราะว่าผ่านการฝึกการออกงานมาแล้วครับ
ความสูงตั้งแต่พื้นจนถึงหลังเขาประมาณเท่าไหร่
ถึงหลังครับ แปดสิบห้าเซนติเมตร
แปดสิบห้าเซนติเมตร
ครับผม
โอ้โหแล้วแล้วที่ฟาร์มเรามีกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่สองตัวครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นเผือกครับยังไม่ได้เอามาครับวันนี้
ก็เป็นแคระเหมือนกัน
แคระเหมือนกันครับ
โอ้โห
ครับผม
ทำไมเขาใส่หมวกครับ
คือควายพวกนี้จะเป็นควายแฟนซีครับผมเรา
อ๋อแฟนซีใช่ไหม
เราต้องแต่งให้มันแปลกๆแหวกแนวครับผม
อ๋อ
มันถึงจะเสริมความน่ารักไปอีกครับ
เฮ้อ น่ารักมากนะครับ
ครับผม
มีคนมาถ่ายภาพเยอะไหม
เยอะมากครับวันนี้
โอ้ไหนมีใครจะถ่ายภาพด้วยไหมนี่โอ้โหนี่คือน้องๆนะมาถ่ายภาพ
รับแขกประมาณ รับแขกประมาณสามล้านคนครับวันนี้
โอ้โห เฮ้ยชอบมากเลยนะครับมีหมวกด้วยนะครับแล้วก็มีตกแต่งนะครับ
ครับ หนึ่งปีสองเดือนครับผม
อ่ะ เอออีกนิดนึงหน่อยของเรานี่
ครับผม
ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับเผื่อว่าผู้สนใจไปเยี่ยมชม
อยู่ที่อำเภอเหล่าเสือโก้ก
เราเสือโก้ก
จังหวัดอุบลครับผม
อ่าก็จะเป็นอ่ามี
ครับ ครับ
ควายงาม
มีควายงามมีควายแคระครับผม
อ่า
ครับผม
แล้ววันที่เขาจะประกวดนี้มีมามาประกวดไหม
มีครับผมมีครับ
ของเราประกวดรุ่นไหนพันไหน
ประกวดรุ่นฟันน้ำนมครับผม
เป็นยังไงอ่ะ
สูงสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร
อ่าฮะ
รุ่นฟันน้ำนมเขาจะแยกสองประเภทครับ
ครับ
ประเภทหนึ่งคือสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรที่เอาความสูงไม่เกินเพราะว่าอายุควายมันยังกำหนดไม่แน่ชัดเหมือนวัวครับผม
อ่า ครับ
ครับ
อืมอ่าครับท่านผู้ชมผมกำลังอยู่กับ
ครับ
อ่าเจ้าของฟาร์มแล้วก็น้องศุภโชคเอ้าหายไปไหนล่ะโอ้อยู่นี่อยู่นี่
ครับผม <laughs>
<laughs> น้องศุภโชคนะครับ
ครับผม
โอ้โหน่ารักมากนะครับ อ่า ก็ขอเชิญชวนนะครับงานเกษตรนี้จะอยู่มาทุกวันไหมหรือว่าช่วงวันไหนบ้าง
วันวันไหนว่างก็จะมาพรุ่งนี้ไม่ได้มาวันอาทิตย์จะมาอีกทีหนึ่งครับผม
วันอาทิตย์นะ
ครับผมเอามาโชว์อีกทีหนึ่งครับ
อ่ามาถ่ายภาพได้นะครับโอ้โหวันนี้ได้
ครับ ครับผม
ได้ได้รับความสุขนะครับจาก
ครับ
ทางด้านของโชคธนวัฒน์ฟาร์มนะครับมีน้องศุภโชคนะครับแล้วก็เจ้าของฟาร์ม
ฟาร์ม ครับผม ครับ
มาโชว์ในงานเกษตรอีสานใต้ในวันนี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาสัมผัสความน่ารักแล้วก็มา ถ่ายภาพกับน้องศุภโชคนะครับในงานเกษตรอีสานใต้
เอาสวัสดีครั้งลูกสวัสดีครั้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยศุภโชค
สวัสดีครับ
โอ้ยน่ารักมากทุกคนน่ารักมากปรบมือให้น้องศุภโชคหน่อยครับปรบมือ โอเค
โอ้เสียงดังมากเลยครับ
นะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
TeeNee ม.อุบลลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ครับ